สบายดีพี่น้องอีสานพอเพียงคือเก่ามื้อนี้ มื้อนี้ลูกค้าเพิ่นสิมาเอากบน้อย อันนี้ก็บ่น้อยปานใดใหญ่เติบอยู่ตัวนี้ บ่หลายปานใดเหลือไว้เพิ่น สามร้อยกว่าโต มื้อนี้ลูกค้าเพิ่นก็สิมาเอากบน้อย เพิ่นสิเอาราคาประมาณสองบาทสองบาทห้าสิบนี่ละ ครับตัวนี้เพิ่นขายสองบาทห้าสิบ นี่เพิ่นจะเอารุ่นนี้ครับสองบาทห้าสิบ เดี๋ยวหาหมองตัวท้ายก่อน อันนี้คือตัวสองบาทห้าสิบ มันเหลือแต่รุ่นนี้เพราะว่ามันเบิดแล้ว ก็สิได้ดอกประมาณสามสี่ร้อยตัว อันนี้เพาะไหม มันก็ได้สามมือ ที่บอกคลิปก่อนล่ะครับที่เพาะนั่นล่ะ บ่เห็นนั่นเลี้ยวบ่เห็น <laughs> ย้อนแสง ตัวนี้ก็น้อยอยู่ ตัวนี้ขายแปดสิบตังค์ นี่ก็ประมาณมีประมาณสองพันนี่ล่ะ การหางพันเบิดคันเพิ่นมาเอาช่วงนี้ก็ขายตัวละแปดสิบตังค์คันเพิ่นสิเอา บ่ก็เฮาไปขายบาทหนึ่งสองบาทก็มันรอดตายแต่นี่ก็ยังบ่ทันได้รอดตายหรอกพี่น้อง บอกบ่ทันได้ว่ารอดตายบ่รอดตายเพราะว่าชีวิตของคนเฮาเนาะ ตอนนี้แฮงอยู่นำกันหลาย กัดกันแน่ตีกันแน่คือกันกับคนเฮานี่แหละ อันนี้นี่แปดสิบตังค์อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์กว่าๆประมาณสิบมื้อ ก็ขายได้ตัวละบาท เดี๋ยวเพิ่นสิมาเอาเพิ่นจองมาพันหนึ่งล่ะ ก็สิได้ประมาณพันหนึ่งนั่นละ อันนี้คนจับ อันนี้คนจับกบตัวนี้ คนขายคนเก็บเงิน ใส่รถ อันนี้สองบาทห้าสิบ ราคากบดำ ดำล้วนๆเลยนี่ มันมีเหลืองปนพ่อโต สายพันธุ์กบหน้าแท้ ปีหน้าแห่งสิหลายกว่านี้พี่น้องเอ้ย อันนี้แค่ปีนี้แค่ลองๆเบิ่งซื่อ กำลังเฮ็ดปีแรก กะได้ขายคู่มืออยู่เพิ่นมาเอาคู่มืออยู่ คิวจองก็มีแต่ว่าพ่อแม่พันธุ์มันบ่หลายก็เลย บ่ได้ เพาะหลาย ตามมาเบิ่งเบิ่งจักโตเบิ่ง นี่นี่ตัวทางในนั่นน่ะนะเออตัวเล็กสองตัวเอ้ยจับรถตัวเล็กก็ได้เอามา ให้เพิ่นเบิ่งกัน จะบ่เต้นบ่ฮะ อันนี้ขายสองบาทห้าสิบพี่น้องเนี่ยเต้นแล้วเห็นบ่ ไปไปไป ตามมาอีกจังนับทีเดียว ผู้เพิ่นสิมาเอาก็เป็นลูกค้าเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเอาไปแล้วเทื่อนึง มันบ่พอเพิ่นก็สิมาเอาอีก ซื้อที่แรกยามันตายก็เลยเอาไปหน่อยๆก่อน เลี้ยงอย่าเลี้ยงเท่าหลายพี่น้องเลี้ยงเท่าน้อยๆผู้เลี้ยงมันเป็น แต่ขนาดเขาเจ้าเคยเลี้ยงหลายๆเขาเจ้าก็ยังตาย นี่เฮาเลี้ยงใหม่ก็กินกันธรรมดา กัดกันแน่ตีกันแน่ นี่ฟังข้างในยังอยู่นั่น ตาเบิ่งพระเจ้าเบิดบ่เบิดนี่ก็ประมาณห้าหกร้อยพุ่นละ นี่จะเอาซ้ำหน่อยๆไปก่อน
ยังไงสิคัดลงน้องมัน
อ้าวตักขึ้นนะเบิดจังคาดเอาใส่ถัง สองบาทห้าสิบ เลี้ยงไว้ก็พอได้กินพี่น้อง ผู้ละร้อยก็เลี้ยงได้ร้อยสองร้อยสามร้อย ร้อยหนึ่งก็จะคำนวณแล้วก็จะยังอยู่ประมาณแปดสิบ อย่าไปคิดหลายเฮาเลี้ยงไปเรื่อยๆเลี้ยงไปกินไปเบิ่ง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คนแล้วคันใหญ่ขนาดนี้ มันบ่ตายเด้อ แต่ขนาดเราตัวระบาดไปเรายังว่ามันบ่ตาย
เอามือสาวขึ้นนะเบิ้งจังน้อยเบิ้งให้เพิ่นเบิ้งจังบาทกันนะนี่ในถังนี่ สิใหญ่ปานใด นี่พี่น้อง จำนี่ละ อันนี้ขายสองบาทห้าสิบกบดำแท้มันไม่น้องมันกบสายบุฟฟอก อันนี้มันสายพันธุ์กบนา เขาเพาะสายกบนาเขาบ่ได้เพาะสายเหลือง สายเหลืองๆเพิ่นลังบ้านเฮาเพิ่นบ่ค่อยกินกันปานใดเพิ่นบ่ค่อยมัก
พันดิโก
แต่ก็เฮาเลี้ยงเฮาต้องเลี้ยง
โกดำ
บ่ให้ใหญ่โพด คันใหญ่หลายเพิ่นก็ มากบเลี้ยงเพิ่นก็ว่าบ้านเฮา คันกบนาก็บ่มีกินแล้วพี่น้องเอ้ยแต่กินกบเลี้ยงนี่แหละ เลี้ยงซ้ำ สิบสองโตโลนี่พอดีขาย อ่าเดี๋ยวจักหน่อยก็สิไปคัดแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งจักหน่อยคัดนับเบิ่งก่อนเพิ่นสิเอาหลายปานใดจักหน่อยเพิ่นมาเอา อันนี้ก็เริ่มนับแล้วพี่น้อง นับใส่ ถุงแล้ว ใส่ถุงต้องใส่ใบไม้นะพี่น้องบ่มันสิเอาใส่ไปโหลดได้มันทับกันตายเด้ ถ้าต้องนับใส่ถุงต้องเอามีใบไม้มีงาไม้ใส่นำ คือหูใหญ่แต่ตัวนี้ มันจะออกกว่านี้
สิบหกจังวะ เก้าห้าสิบห้าสิบห้าสิบสอง ห้าสิบสามห้าสิบสี่
ตัวละบาทสองบาทห้าสิบ
ห้าห้าสิบห้าสิบเจ็ด สิบหกสิบ
คันเลี้ยงผู้นั่นก็
หกสิบ
บ่ใจฮ้อนก็กินปีใหม่พี่น้อง พอดีเลยไปกินปีใหม่กันยา สามเดือน ครับผมมักไว้กับสองเดือนก็ จัดการ อ่ามื้อนี้ก็ซ้ำนี่ละพี่น้องเอ้ยจังเบิ่งใหม่งวดหน้าเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ ผู้ใดสนใจติดต่อก็ สิใส่เบอร์โทรไปให้ อย่างไรก็จังโทรติดต่อมาแถวใกล้ๆเขตอุบล ยโสแถวนี้ละใกล้ๆผู้ใดต้องการ หากบบ่ได้ก็มาเอาติดต่อได้มาเบิ่งได้ ปีนี้ก็บ่ทันปานใดพี่น้องปีหน้าพุ่นละ ปีหน้าก็จังสิเฮ็ดใหญ่กว่านี้แหน่จักหน่อยปีนี้ก็ยังเฮ็ดซ้ำนี่ก่อนเพราะเฮาเฮ็ดบ่ทันเป็น เนี่ยปีหน้ายัง ใครสนใจก็ติดต่อมาพี่น้องพอได้มาเฮ็ดนำกัน แชร์กันไป มื้อนี้ก็ซ้ำนี่ละพี่น้อง ขอว่าขอบใจขอบคุณหลายๆที่ติดตาม มื้อนี้ก็ได้ หลายเติบไปละ